ฮะ
เอาแล้วสิลงจังได
เอาก็ลงหม่องเดิมแล้ว
โอ้ ตายไปดิ
เอาไอ้ก้อมาแล้วเนี่ยแล้ววันชัยไปไหนวะ ฮะ ไม่รู้เนี่ย
ยังห่อนยัง
อีอ้วนนะบนัส
เมื่อยอยู่เลยเนี่ย
กัดบนัสไปไหน
เออ นะแล้วโบนัสอยู่ไหน อยู่กับใคร
กี่ขั้นแล้วบนัส อยู่กับพี่หยัดนี่แหละครับพี่ก้อกับพี่สัน
ก็อยู่บนนะ ก็อยู่
ใช้เวลาอะไรขึ้นมาตอนตี 5 6:30 ชั่วโมงครึ่ง ไอ้กัดกระจอกมากเลย
อีหยัง หาไปหันบ่
ว่าจะมากินข้าวต้มอร่อยว่าเป็นวัดเหรอข้างบน ไหนไปไหว้อะไร
นี่ไปถึง
รอยพระบาทตรงไหน
นู่นข้างบน
ข้างบนนั่นเหรอ
เออใส่รองเท้าไง
ไปป่ะ
ไปบ้างไหมไปมึงไป เออไปไหว้มาแล้ว
ไปเบิ่งมากัด
ไหน
นี่อยู่รอยพุทธบาท
คือหยัง
รอยพระพุทธบาทไงรอยเท้าของ
เพราะว่าเหงื่อมันออกแล้วก็
มันออก
มันก็เย็น
เย็นเนาะ ไปกัด
ลอยลอยแท้ๆเลยว่ะ ลอยอย่างนะ
รอยพระพุทธบาท
เนี่ยโหน่ะ
รอยเท้าเป็นหิน อ้าวพี่ก้อมาถึงเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย ก็ พี่ก้อมาถึงก่อนอีก <laughs> เออ
เขาจะมองอะไรเนี่ย
ไป เดินขึ้นไป
ใส่
นี่
เอาละเสียง คือมาอยู่นี่
ก็ เขาก้าวขามาไง เป็นรอยหิน อยู่บนเขาวงพระจันทร์
ยังไงอะนะ เอากล่าวขาไม่ได้ใส่
ไม่รู้ดู มีถ้ำด้วยเหรอกัดข้างล่าง มีโดรนไหม กัด มึงเสียงโดรนใคร นี่เรามาดูรอยพุทธบาท รอยที่สี่
ไม่เห็น ไม่เห็นน้ำเงิน
เห็นปะ